ผม EP แรกครับ
โอ้
ก็
ครับ
อุ้ย
ก็ได้มาแล้วหนึ่งครับผม
ครับผมไป
กับช่อง
กับช่อง
น้องเชียร์ยี่ครับ
อย่าลืมกินเปรี้ยวเปรี้ยวตีนด้วยนะครับผมท่านชม
น้องเชียร์ยี่ครับ
เข้าครับ
ช่องลุงเคน
ใช่ลุงเคกินอะไรกินเที่ยวเปรี้ยวตีนไป
กินเที่ยวเปรี้ยวตีนนะครับผมไปดู
ครับผมโอ้โหยาเชยาตามสั่งที่ปิดจังวะไม่รู้ยังไม่ปิดแต่ไม่มีโต๊ะให้นั่งเลยครับ อุ้ย เป็นร้านโอ้ยโอ้ย ร้านโจ๊กโอ้ถนนเปียกมากครับวันนี้
เฮ้ย
พี่อัง
เฮ้ย
อ๋อ ใบไม้
อะ
พี่อัง
อะ
ตอนนั้นเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยน้องวาดรูปอยู่ดีๆใช่ไหม
เออ
แล้วทีนี้เนี่ยเจอผึ้งเนี่ยหมุนยาว
ยาว
จนกว่ามันจะบินไปได้อะ
ใช่
หลายชั่วโมง
เหรอ
เราไม่รู้ว่าพี่อ่างมาตอนไหน
อ๋อก็เพิ่งมาตอน1 ทุ่มอันนี้เราผ่านร้านยาแห่งแรกนะครับ
ใช่แรกครับผม
เอาแล้วก็ผมมาถึงร้านยา
แล้วก็มาถึงบ้านผีสิงเจอไหมครับเจอ กูตั้งชื่อบ้านหลังนั้นละบ้านผีสิงบ้านผีสิงดีกว่า
ปากแตกว่าประชาชน
กูไม่กล้ากระโดดแรงๆเดี๋ยวกูลื่นเพราะพื้นมันเปียกมากเลย
เอาจบมาพี่ขี้บ่อย
เอามา เอาละครับตอนนี้มาถึงปั๊มที่คนนี้เคยขี้บ่อยที่สุดนะครับ
ระเบิดแล้วแมลงสาบมาตอมเต็มหมดเลยนะครับมาเป็นพันตัวเลยนะครับ
ใช่ มาพันตัวคือลามมาถึงเอ้ย
อันตรายอันตราย
เฮ้ยอันนั้นคือรถหรือคือม้าวะ
รถดีเหี้ย
อันนี้ครับโอ้โหแล้วท่านผู้ชมคิดว่าอันเนี้ยไม่ใช่ฝนตกแล้วนี่เขาล้างปั๊มทั้งปั๊มจากคนนี้ที่ขี้ระเบิดปุ้มในวันก่อนนะตอนเนี้ยเพิ่งล้างเสร็จเนี่ย คือว่าเพิ่งล้างเนี่ย
เนี่ยแต่เขายังไม่รู้ว่า
เขางงกันดิว่าเฮ้ยอะไร
เขามอง
เขางง
เขามองจริงไหม
เนี่ยรถ
ไม่รู้
เราได้มาเชียงใหม่
แล้วไปคอนโดไหนมาวะตอนไปเอา iPad อะตรงนู้นใช่ไหม
แปลที่ XSU
อ๋อ
อยู่ของน้องสาว
ครับผมมาถึงร้านตามสั่งแห่งที่2นะครับผม
แล้วพี่ร้านเขาก็หลอกด้วยนะคะ ร้านโคตรเยอะเลยตอนเมื่อเช้าตอน
แต่ตอนนี้เงียบกิ๊บเหมือนป่าช้าเลย
ใช่ครับ อะไรครับโอ้โหอร่อยไหม
ตรงนี้เลย
ไอ้เหี้ยไม่แอบเขากินด้วยนะครับวันนี้ ลูกค้าไม่ค่อยมีเลยปกติทุกคลิปอะลูกค้าจะนั่งเต็มเลยแต่ตอนเนี้ยไม่มีลูกค้านั่งโต๊ะมีแค่โต๊ะเดียวที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับผม
เยอะแล้วนะครับ ร้านก็เยอะที่ร้าน
เอามาผมมาถึงร้านก๋วยเตี๋ยว
เอาผมมาถึงร้านตาม แล้วกูอาหารตามสั่งเลยแล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยว เออ
นะครับ
คุณเรียกร้านก๋วยเตี๋ยว
คิดว่าพี่ออกคิดว่าพี่หล่อไหม
ที่ต่อไปครับ
หล่อ หล่อแท้
เอาละครับผม
ไม่ร้านเนี่ย
มาถึงร้านใหญ่แห่งที่สองแล้ว
นะครับผม
แล้วก็ขายยาเยอะไหม
เยอะ เอาย้ายเยอะคนนี้ออก
<laughs>
ย้าย
อ่า
อ้าวไม่ล่าที่กินที่สุดบนโลกใบนี้นะครับผมที่อร่อยอร่อยสัสๆเลยอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วว่าวันนี้มาคือน้ำคนหล่อ
ใช่สนามคนหล่อนะครับวันนี้เอามากี่บาทวะ100หรือ200
200 300 300อยู่ที่เชียร์ อ้าวผมมาถึงเซเว่นแห่งแรก
แรกนะครับตอนนี้
ที่มีแอร์เย็นนะครับ
โอ้โหวันนี้ไม่เห็นอะไรข้างในเลยเพราะว่า
ไปดูกัน
ไปดูกันเลยครับไป สาวที่ไหนซื้อมาวะ ไปกินเหล้ากันไหมกินเหล้ากันไหม
เหล้าดีกว่า
โอ้ย
โอ้ยมีเหล้าไหมนะ
เอ้ยวันนี้มีเหล้าให้กินไหมเนาะ
โอ้ยนี่ไงเจอแล้ว โอเคครับไม่ตัดไม่เซ็นเซอร์ว่าอะไรครับผมที่ผมไม่ทำครับนี่ครับก็คือเจอคลิปนี้ก็คือในน้ำคนหล่อคนนี้นะครับผม
ก็คือ หล่อเลยเองนะครับผม
แล้วว่าพี่ว่าโยหล่อครับ
หล่อไหมครับ หล่อไหมครับ
หล่อครับหล่อ
หล่อไหม หล่ออะไร
หล่ออันนี้หล่อไหม
หล่อหล่อไหมครับ
หล่อ ไม่คิดอีกนะนี่ โอ้โห นะครับพี่โยมาหาหนุ่มในคลิปอ่ะ ครับฝั่งนี้ไม่มีอะไรครับ
เดี๋ยวเขาด่านะฮะเดี๋ยวเขาเรียกแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง พอละพอละพอละ
เอาไว้ว่า
ดัง
ดีกว่าครับท่านผู้ชม โอ้น้ำขังเลย เลือกเลยครับ
เดี๋ยว
เอาละครับผมวันนี้หลังจากที่เราได้หม่าล่าแล้วก็น้ำคนหล่อกับมาม่าเผ็ดเกาหลีมาเลเซียนะครับว่าจะ
เผ็ดชี้เฮีย
เผ็ดคูณ100เปล่าครับ
กินร้านหรือเปล่าครับ
ร้านเปล่า
ไม่ร้านแห่งที่สอง
ร้านยาที่สองนะผม นะครับมียาเบื่อไหมครับ
ไม่ใช่ครับ โอ้ได้มาล่าแล้วนี
ครับผม
่
แล้วพี่รอไหมครับ
ใช่แล้วพี่หล่อไหมครับ
ก็พี่ไม่สนใจเลยครับพี่ยังคุยกับลูกค้าอยู่นะครับ เอาละครับผมตอนนี้ก็มาถึงร้านนะ
เอ้ยไม่ใช่เนี่ยคือ
เอาละครับเฮ้ยเฮียกูสะดุ้งหมดกูตกใจเงาตัวเอง เหรอ
ครับผมมาถึงร้าน
เฮ้ยแมงสาบ
เอาละครับผมตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารตามสั่งเอ้ยมาถึงร้านอาหารตามสั่งนะผม
เฮ้ย
แล้วก็เปิดละครเฮ้ยละครที่ผมชอบดู
อ๋อคอนละเอ้ยละครถูกแล้วไอ้เหี้ย
ถูกแล้ว ดูสักแป๊บหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยแม่เป็นไง
เหี้ยตกใจ
กูสะดุ้งเลย เฮ้ย กำลังดูละครดิโอ้โหปิด
โอ้ไฟมันได้เรา
มาทุกคนเรามาเขย่ากันต่อมา
แล้วเลย เฮ้ยทุกคนจำได้ไหมเอาไม่ใช่อันนี้ไม่ได้ถ่ายคลิป จับแล้วเข้าหน่อยไหม
เข้าห้องน้ำก่อนไป
ไป
พี่อัง
อะไร
อะไร
พี่อัง ดู
อะไร
ปะเขาบอกว่าเราเขย่ากุ้งเต้นเราก็ต้อง
見えているのはそれだ。そしてここからが真のキラークイーン第3の能力なのだ。見えているのはそれだ。そしてここからが真のキラークイーン第3の能力なのだ。
เต้นด้วย
ไปไอ้เหี้ยไป
ทำไมวะ
กลัว
คนกลัวอะไรกลัวผีหรือกลัวแมงสาบ
ไม่จ่ายอีกละ
โอ้เยอะขนาดนี้เลยเนี่ย
มืดขนาดนี้กลัวดิ
<laughs> มืดแล้วโอ้โห เฮ้ย
ตาย
อะไร จำได้ไหมตอน4 ทุ่มอ่ะไม่ขนาดปิดแล้วยังตอนนี้เอกมาด้วยเราซาแม่งไปเปิดไฟแล้วแม่งก็ไปให้มึงขี้ต่อเลย ตอนนั้นไม่ถ่ายแล้วตอนนั้นถ่ายเล่นๆเว้ย ตอนนั้นเป็นคอนเทนต์ใหม่ๆเลยตอนนี้มึงขี้อ่ะตอนนี้เป็นคอนเทนต์ปกติแล้ว
ครับเจอ
เจออะไรครับ
เหี้ย เจออยู่ในเงาเรื่องโอ้โหไม่ยังอยากจะที่มันครับผม
อาณาแห่งแรกนะที่ นะครับผมใหญ่ที่สุดในโลกแผ่นนี้นะครับ ผมอย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับผม
ครับ
พี่แล้วครับกับช่อง
ได้ยังไงเล่น
จบคลิป
ครับ
กับช่อง
โอเคครับ
ไปดูอีกสามกันจบคลิปหรือว่าจะกินเนี่ยไหม
เทพมากครับ
เจอกันจบคลิปเลยไอ้สัส